เรื่องอะไรอ่ะ
The The Dark Knight
เออ อ๋อ Dark Knight โนแลน
อุ้ยเคยดูปะ
ไม่เคยเลย
ชี้โจ๊กเกอร์โคตรดี
เป็น
โจ๊กเกอร์ดีมากนะ
ที่โนแลนสร้าง แล้วก็ตีความแบทแมนออกมาเป็นในแบบของตัวเอง
ใช่ สามได้ไหมสักสามได้ไหม
ภาคสุดท้ายก็แย่อยู่นะ
แต่ผมชอบภาคเดียวไง
งั้นสามแล้วกัน
บอสอุ้ย Jurassic Park เคย
หนึ่ง
เคยดูอุ้ยหนึ่งเลยเหรอเอาจริงปะเนี่ย
มีถ้ามีอีกอันหนึ่งอ่ะอาจจะเนี่ยมันอยู่เท่ากันอ่ะก็หนึ่งสองอ่ะเว้นไว้ให้สองเรื่อง
อ่าสองไปก่อนสองก่อนหนึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาตอนนี้
เอาส่งมาก่อน
หนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ย
ตาวอหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่งทำไมอ่ะ
อ่า
ของ Star Wars เต็มบ้านเลยไม่ไม่หนึ่งมั้งในบ้านกูมีแต่ของ Star Wars กับ Jurassic
ดู Star Wars แค่ภาคเดียว
ไปไล่ออกเลย
โอ้โห
ไชน่าทาวน์ช่า
อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันข้างบนอันข้างบน
สี่สี่สี่
ดูแค่ภาคตีไข่เองอะ
พวกมึงแม่ง
เอาจริงดูแค่ภาคตีไข่โอ้โหฟาสฟาสอะดูทุกภาคแต่มันดีแค่สองภาค
เนี่ยแรกๆบนถนนหลังๆออกทะเล
คือ แต่กูชอบคือกูชอบการสร้างจักรวาลของเขาไง
หลังๆจากวันครอบครัวนะ
คือใช่มาจากแค่หนังภาคหนึ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็
อืม
ภาคอีกภาคหนึ่งที่แยกแล้วมันเริ่มสร้างจักรวาลออกมาเรื่อยๆคือที่มันมาได้ถึงสิบอะเพราะเพราะมันไปแบบไม่ใช่แค่เรื่องเส้นเดียว
อืม อ่า
อ่ะห้าห้าห้า
โอ้โหเรียน
อุ้ยก็ถือว่าเยอะเนี่ย จ่าไม่แบ่งแบบมาข้างล่างเลย
กูเปิดกูกูว่าเปิดดูเมดเล่พวกมึงก็ดูกันจนจบ
โอ้
ให้สิบกดปะ
สักเก้าได้ไหมล่ะ
แปดแปดอ่ะแปด
เอาแปด
เอยดีมันลงเอยดีเออ
เออมันเรื่องเรื่องที่ดีเรื่องไม่ดีนะ
ไม่กูกูชอบไอรอนแมนแล้ว
อ๋อแฮร์รี่
หกหก
เออแฮร์รี่ก็ต้องหก
เพราะว่ามันเป็น pop culture ด้วย
หูยหลอดแต่มัน
ไม่ได้ชอบนะแต่เป็นหนังที่ดูบ่อยมากเลย
ถึงมันจะนานนะแต่ก็ดูจนจบ
พูดบทได้ด้วยมึงคิดดูดิไม่ชอบนะแต่พูดบทได้
<laughs>
เจ็ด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 
โหแล้วเก้ากับสิบจะเป็นอะไรวะเนี่ย
สิบ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดตุ้มต้ามเลยนะ
มันห่วย
ไมเคิลเบย์
จบกันไมเคิลเบย์อ่ะไพเรส
อันอันเนี้ย สูสีอเวนเจอร์แต่ เออเก้าได้ ไม่อันนี้ชอบชอบชอบแต่เป็นหนังที่ดูไม่เคยสนุกเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
แต่ชอบชอบทุกอย่างในเรื่องเลยชอบโจรสลัดชอบ
พี่ไม่ชอบจอห์นนี่เดฟอ้าว
จอห์นนี่เดฟกูชอบจอห์นนี่เดฟ
อ๋อ
จอห์นนี่เดฟชอบโจรสลัดชอบจอห์นนี่เดฟชอบแบบ mythology เกี่ยวกับทะเล
ชอบตีมัน
ชอบทุกอย่างแต่ดูไม่เคยหนุกเลยแต่แต่ดูครบนะดูในโรงด้วย
อ่า เอ้า ทำไมอ่ะ